All the social science classes, so you get to study about students study at the same time. You
เป็นปีที่สองแล้วที่เอด้า จิรไพศาลกุลทำหน้าที่อาจารย์ควบคู่กับตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมสังคมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนวิทยาลัยโลกคดีศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และเป็นส่วนหนึ่งในการก่อร่างสร้างหลักสูตรผู้นำการเปลี่ยนแปลงทางสังคมหวังหว่านเมล็ดพันธุ์ให้กับเด็กรุ่นใหม่ที่มุ่งมั่นทำงานเพื่อส่วนรวมให้มีทักษะที่ดีทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแก้ไขปัญหาได้ตรงจุด
ก่อนที่เราจะเข้าใจ ปัญหาสังคมเข้าไปแก้ไขได้เนี่ยเราต้องเข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจบริบทรอบด้านของเราก่อนปัญหาในสังคมไทยเนี่ยมัน เชื่อมต่อไปกับปัญหาในสังคมโลกยังไงหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมโลกเนี่ยมันกลับเข้ามาสู่บริบทในสังคมไทยได้ยังไงบ้างอะค่ะเช่นบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแปลงสังคมแล้วก็มองว่าเครื่องมือทางเทคโนโลยีเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญในการมาขยายผลเรื่องการแก้ปัญหาสังคมอะค่ะเราหวังว่าเราอยากจะสร้างนักเปลี่ยนแปลงซึ่งในสังคมไทยเราสามารถ สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศได้อะค่ะ
หลักสูตรนี้เอด้ารวบรวมมาจากข้อมูลและการทำงานด้านสังคมนานหลายปีรวมถึงจากเพื่อนแวดวงเดียวกันโดยเฉพาะจากเพื่อนๆในการประชุมผู้นำรุ่นใหม่ One Young World ที่ได้เข้าร่วมเมื่อปีที่แล้ว เธอสนใจเวทีนี้เป็นพิเศษเพราะมีนักกิจการเพื่อสังคมของโลกบุคคลที่มีชื่อเสียงมาแลกเปลี่ยนโครงการเพื่อสังคมของตนเองอีกทั้งยังได้เรียนรู้ปัญหาและการแก้ไขปัญหาจากทั่วทุกมุมโลก
การไปเนี่ยจริงๆหนึ่งได้พลังเลยเพราะว่ามีเห็นเด็กๆหูยิ่งเยาวชนจากชาติอื่นเนี่ยโหเขา active มากเลยไม่ว่าจะเป็นแบบหนึ่งคือเขาจะ active ในการมาเรียนรู้จากเพื่อนๆชาติอื่นๆด้วยว่าทำอะไรยังไงบ้างแล้วก็แชร์เรื่องที่เขาทำในประเทศของเขาอะค่ะแล้วก็หนึ่งคือได้เห็นเลยว่า นักเปลี่ยนแปลงของประเทศอื่นๆเขาทำอะไรอยู่บ้างในประเทศของเขาแล้วก็เขามีการรวมตัวกันยังไงเพราะบางประเทศเนี่ยก็จะเหนียวแน่นมากในการสร้างเครือข่ายระหว่างนักเปลี่ยนแปลง
ไม่ใช่แค่การทำหลักสูตรผู้นำการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเท่านั้นเอด้ายังเป็นผู้ก่อตั้งกิจกรรมอาสาบริจาคความสามารถที่ไม่ใช่การรับบริจาคเงินแต่เป็นการนำความถนัดของแต่ละบุคคลไปช่วยลดช่องว่างหรืออุดช่องโหว่ของการทำงานในมูลนิธิหรือหน่วยงานต่างๆให้ทำงานได้คล่องตัวขึ้นซึ่งตอนนี้เตรียมต่อยอดไปยังผู้นำรุ่นใหม่ One Young World ให้เข้าร่วมกิจกรรมอีกด้วย
มีคนรุ่นใหม่หลายคนที่ทำงานอยู่ในภาคเอกชนหรือว่านักศึกษาที่มีความรู้เฉพาะด้านเช่นเก่งด้านไอทีเก่งด้านการสื่อสารแล้วก็สามารถเอาทักษะตรงนี้มาช่วยองค์กรภาคสังคมได้ค่ะซึ่งก็เลยเนี่ยค่ะชวนเพื่อนๆที่ไป One Young World ด้วยกันเมื่อปีที่แล้วแล้วก็จริงๆแล้วอยากจะชวนน้องๆที่ไป One Young World ปีนี้เนี่ยมาทำกิจกรรมนี้ร่วมกันด้วยค่ะเพราะว่าเป็นการเขาเรียกว่าเหมือนขยายผล เอ่อ เหมือนเราไปช่วยคนที่เขาทำงานที่จะช่วยสังคมอยู่แล้วให้เขาทำงานได้เจ๋งยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นมันก็จะเป็นการเหมือน เป็นตัวคูณผลที่สังคมจะได้รับอะค่ะ
เอด้ายังสนใจประเด็นความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เพราะเชื่อว่าการศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญในการเพิ่มคุณภาพชีวิต และเป็นเรื่องที่ควรรีบแก้ไข ขณะเดียวกันปัญหาที่สำคัญมากขึ้น คือองค์ความรู้และทรัพยากร โดยเฉพาะกลุ่มคนด้อยโอกาส ในการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของสภาวะอากาศ เช่นภัยแล้งหรือน้ำท่วม ที่ตอนนี้ยังไม่มีมาตรการหรือนโยบายมารองรับอย่างชัดเจน แต่เธอก็เชื่อว่าทุกคนสามารถช่วยกันเปลี่ยนแปลงมันได้ และไม่ใช่เพียงแค่คนรุ่นใหม่เท่านั้น กรตุญญศิลป์ถ่ายภาพ Kanlayawee W คล้ายหงส์ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน